เช้าใช่ไหมคะตอน ตี 5ที่มาเล แล้วก็6 โมงเช้าที่ไทย เจ๊จูส่งข้อความมาว่าเขา ไม่สบาย
คริสต์มาสเป็นเวลาเอเมนขอบคุณพระเจ้า
ผมขอแบ่งปันนิดนึงนะครับ
เชิญเชิญ
ก็เมื่อกี้นี้ร้องเพลงคริสต์มาสเป็นเวลาเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยก็เราครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้นะก็กับอาจารย์ยงอาจารย์นง ก็คิดถึงพวกเขานะก็ฝากความคิดถึงให้กับอาจารย์ยงกับอาจารย์นงนะครับในวันคริสต์มาสนี้นะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ ตีไม่รู้ตี 3ตี 4ก็ตื่นขึ้นมานะครับก็จิตใจเบิกบานนะครับแต่ก็อธิษฐานไม่รู้มีใครต้องการอันคำอธิษฐานนะครับก็ฝากนะครับว่าพระเจ้าก็ทรงเรียกเตือนให้อธิษฐานเผื่อไว้แล้วนะครับขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า ฟังคำพยานขอบคุณพระเจ้า
เมื่อเช้าใช่ไหมคะตอน ตี 5ที่มาเล แล้วก็6 โมงเช้าที่ไทย เจ๊จูส่งข้อความมาว่าเขา ไม่สบาย แต่หนูไม่รู้ใช่ไหมหนูเพิ่งมาเปิดเจอตอน9 โมงเช้า เขาบอกว่าเขาหนาวหมดทั้งตัวเลยแล้วก็ ขาหนักเดินไม่ได้แล้วก็ไอจน เจ็บคอไอทั้งคืนนะคะ ก็ได้ กังวลใช่ไหมลูกอยู่ที่นู่น หนูก็เลยเปิดพระคัมภีร์ สดุดี บทที่34ข้อ4ถึง5นะคะ แล้วหนูก็ส่งให้เขา ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเยโฮวาและพระเจ้าทรงฟังข้าพเจ้า
เอเมน
และทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า เขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบาน หน้าตาของเขาจึงไม่ต้องอาย
เอเมน ฮาเลลูยา
แล้วก็ สอนลูกใช่ไหมคะว่าการแสวงหาพระเยโฮวานี่คือการอธิษฐาน ก็ให้อธิษฐานว่าให้เราหายป่วย แล้วก็พระองค์จะทรงฟังลูกใช่ไหมแล้วก็วันนี้อาจารย์วินัยก็มา
เอเมน
เราเจ๊จูก็อยู่ด้วย เจ๊จูอยู่ในไลน์นะคะ เขาก็ฟังอาจารย์วินัยเทศน์
เอเมน
แล้วเขาก็ บอกมาว่าอาจารย์เทศนาได้ดีมากเลย
เอเมน เอเมน
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันอธิษฐานให้น้องจูจูหายเพราะว่าเจ๊จูเป็นคนที่แข็งแรงมาก ตั้งแต่หนูเลี้ยงเขามาเนี่ยเขาแทบจะไม่ป่วยเลยไม่เคยป่วย หนักเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย ครั้งนี้คือเขาต้องหนักจริงๆเขาถึง ไลน์มาบอกว่าเขาเนี่ย คือเหมือนเมื่อยทั้งตัวไม่ไหวแล้วแล้วก็ไอไม่มีเสียง คือยังไม่ได้คุยกับลูกเลยนะคะโทรไปเขาไม่รับเขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดเจ็บจนไม่อยากจะพูด ก็ขอบคุณอาจารย์วินัย
เอเมน
ก่อนออกจากบ้านเราก็บอกว่าให้พระเจ้านะ ตอบหนูหน่อยว่าลูกจะหายไหมดีขึ้นไหม คือ หนูก็ไม่อยากกังวลกระวายใจหรอก คือฝากลูกไว้กับพระองค์แล้วแต่ในใจลึกๆนะมันก็ ห่วงลูกใช่ไหม แต่อาจารย์วินัยก็ย้ำอีกทีว่าเราอย่ากระวนกระวายใจ
เอเมน
ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6บอกไว้อย่างนี้ว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอะไรครับ การอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ พี่น้องอาเมนไหมครับเนี่ยง่ายๆพี่น้อง <laughs> พี่น้องทำง่ายๆไม่ต้องทำอะไรอย่าทุกข์ร้อนแม้แต่สิ่งเดียวพี่น้องไม่ต้องทุกข์ร้อนถามว่ามันทำได้ไหม ตอนนี้เราคิดแต่มันทำไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่พระองค์บอกไว้เนี่ย ไม่ต้องไปกังวลหรือไม่ต้องไปกังวลกระวาย บอก สิ่งที่เราต้องการกับพ่อของเราพี่น้องอาเมนไหมครับ
เมื่อกี้อาจารย์วินัยเทศน์หนูก็ร้องไห้นะ
เอเมน
แล้วก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแน่นอน
เอเมน
เอเมน
แต่คิดว่าจะหายแล้วก็ดีขึ้นในวันนี้
เอเมน
เอเมน
เดี๋ยว เชิญพูดนะอาจารย์วินัย
อยากจะบอกอยากแบ่งปัน ภรรยาเมื่อกี้นี้สงสัยไม่ได้ยินเราพูดนะเราตื่นมาตี 3ตี 4ไม่รู้ตอนไหนจำได้ไหมแล้วก็เราก็บอกว่าพระเจ้าปลุกขึ้นมาให้เราอธิษฐานทำไม นะผมจะบอกให้ว่า ผมก็คิดเฮ้ยสงสัยต้องมีใครเดือดร้อน ผมก็เฮ้ย สงสัยลูกๆหรือเปล่าผมก็อธิษฐานให้ลูกเราทุกคนหมดแหละของทางจูจีจีเนี่ยผมก็อธิษฐานหมดเลยช่วงดีซีเรียสพระเจ้าทรงรู้แล้วก่อนที่ เขาจะป่วยพระองค์เรียกผมตื่นขึ้นมาแต่ผมยังดื้อนะพระองค์บอกว่าลุกขึ้นมาทำไมยังนอนผมบอกว่ายังนอนได้ไหมล่ะนอนอธิษฐานก็ได้อันนี้ก็ความผิดของผมนะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะทรงปลุกขึ้นมาได้อธิษฐานพระองค์ทรงฟังก่อนแล้วแหละที่จะป่วยพระเจ้าเรียกขึ้นมาอยู่ดีๆอธิษฐานก่อนแล้วพระองค์บอกว่าเรียบร้อย อาเมน